ก็สวัสดี เอฟ ซี ครับอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ อันนี้ที่ผมจับจะเป็น ชุด หม้อกรองอากาศนะครับเห็นไหม อันนี้ที่ผมทำการล้างแล้ว อันนี้จะเป็นหม้อกรองมอเตอร์ไซค์ครับที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ อันนี้ผมเจอสาเหตุหลักๆเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆไปตรวจสอบกันด้วยนะ ถ้าใครมีมอเตอร์ไซค์ช่วงนี้ก็คือ หม้อกรองนะอาจจะมีความเสียหายได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีความเสียหายได้ไง เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยครับว่ามันเกิดความเสียหายอะไร ล้างทำความสะอาดนะครับ ผมก็มาเจอ จุดนี้เลย เห็นไหม จะมีรอยแตกนะครับ จะมีรอยแตกเยอะเลยเห็นไหมน้ำก็จะเข้าตรงนี้ น้ำก็จะเข้าเครื่องนะครับเนี่ยหม้อกรองไม่ว่าจะเป็นพวกเวฟรถเกียร์รถออโต้ ถ้ามีโอกาสถอดออกมาล้างได้ เช็คด้วยนะครับว่า มันแตกไงเห็นไหมแสงทะลุมาแบบนี้คือยังไงก็ไม่รอดนะครับ น้ำเข้าฝุ่นเข้าเครื่องจะพังนะครับ อย่างเงี้ยเช็คด้วยหม้อกรองนะครับ จากสาเหตุผมคร่าวๆได้เห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นรอยขาวๆเห็นไหมมันจะเป็นรอยขาวๆมันมันขาวแล้วมันสีกันอ่ะ มันสีกันต้องไปหาสาเหตุกันต่อไปนะครับเนี่ยก็มันแตกตรงนี้เลย อันนี้คือซ่อมได้นะหาอะไรมาอุดนะหาซิลิโคนอะไรมายิงก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองก็จบงานได้นะครับอันนี้เออฝากไว้เลย เวลาเพื่อนคิดว่า ไปขับน้ำขับรถลุยน้ำลุยโคลนมาก็เช็คหม้อกรองด้วยเห็นไหมอย่างเคสเนี้ยแตกเยอะเลย ดูด้วยคือสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ ผมเพิ่งเจอแล้วอ่ะผมก็ได้เจอแล้ว ก็ฝากกันด้วยนะครับ เอาไปเช็คกันดูนะครับว่าของท่านแตกแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็สาเหตุเพราะว่าอะไรครับก็ต้องไปหากันต่อไปเพราะว่าเห็นไหมมีรอยสีถลอกขาวเลย เอาละครับไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ